สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเกรดฝาท้ายเจ้า มิตซูบิชิ แอททราจ ตัวนี้นะครับ ด้วยสปริงคู่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาหาจุดยึดกันก่อน โดยผมได้ลองหลายจุดแล้วคิดว่าจุดนี้น่าจะดีที่สุด โดยใช้ฝั่งที่เป็นตะขอเกี่ยวบริเวณนี้นะครับ ส่วนไปอีกด้านหนึ่งเราจะใช้เคเบิลไทรัดเข้ากับเสาของฝากระโปรงนะครับ ผมจะทำการปรับสปริงออกให้ยาวที่สุดก่อนที่จะนำไปติดตั้งนะครับ โดยวิธีการหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ปรับตัวเมียลงมาล็อกไว้ให้แน่น จากนั้นเราไปติดตั้งกันเลยครับ การรัดเคเบิลไทเรายังไม่ต้องรัดให้แน่นนะครับ ถ้ามันตึงไม่พอเราค่อยมาปรับทีหลังได้ครับ เราก็จะทำแบบเดียวกันนี้ทั้งสองด้านนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเรามาทดสอบการทำงานกันเลยครับ